ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนบ้านหนองกี่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขต1โรงเรียนบ้านหนองกี่เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนทั้งหมด 37 คน โดยนักเรียนทุกคนได้เข้าร่วมโครงการส่งเสริมสุขภาพทางกายอย่างทั่วถึง การดำเนินโครงการจัดขึ้นระหว่างเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 ถึงเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2569 แบ่งการดำเนินงานออกเป็น 3 ระยะสำคัญ ดังนี้ ระยะที่ 1 ระยะเตรียมการ ระยะที่ 2 ระยะปฏิบัติการ ระยะที่ 3 ระยะติดตามและประเมินผล ระยะที่ 1 ระยะเตรียมการ โรงเรียนได้กำหนดนโยบายด้านการส่งเสริมกิจกรรมทางกายอย่างชัดเจน มีการประกาศเป็นลายลักษณ์อักษร และแต่งตั้งคณะกรรมการครูแกนนำและนักเรียนแกนนำร่วมกันวางแผนออกแบบ และกำหนดรูปแบบกิจกรรมให้เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียน มีการจัดประชุมชี้แจงนโยบาย ประชาสัมพันธ์โครงการไปยังผู้ปกครองและชุมชน เพื่อสร้างความเข้าใจและความร่วมมือในการส่งเสริมกิจกรรมทางกายให้กับนักเรียน ก่อนดำเนินกิจกรรม มีการสำรวจภาวะโภชนาการของนักเรียน รวมถึงการทดสอบสมรรถภาพทางกายครั้งที่ 1 เพื่อใช้เป็นข้อมูลพื้นฐานในการออกแบบกิจกรรมให้เหมาะสมกับช่วงวัย และสภาพร่างกายของนักเรียนแต่ละคน ระยะที่ 2 ระยะปฏิบัติการ โรงเรียนส่งเสริมให้นักเรียนมีกิจกรรมทางกาย อย่างน้อยวันละ 60 นาที ผ่านกิจกรรมหลัก 3 รูปแบบ ได้แก่ การออกกำลังกายแบบแอโรบิก การออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงและความอดทนของกล้ามเนื้อ และการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความอ่อนตัวของร่างกาย ในช่วงเช้านักเรียนร่วมกันทำความสะอาดบริเวณโรงเรียน ส่งเสริมการเดินและการปั่นจักรยานมาโรงเรียน หลังกิจกรรมหน้าเสาธงมีกิจกรรมแอโรบิกยามเช้าทุกวัน เป็นเวลา 30 นาที ก่อนเข้าชั้นเรียน นักเรียนร่วมกันวิ่งออกกำลังกาย 5 นาที เพื่อกระตุ้นการทำงานของระบบหัวใจ และการไหลเวียนของโลหิต ในช่วงเปลี่ยนคาบเรียน โรงเรียนจัดให้นักเรียนเดินขึ้นลงบันได และการเดินเปลี่ยนคาบเรียนต่างอาคาร เพื่อเพิ่มการเคลื่อนไหวของร่างกายอย่างสม่ำเสมอ กิจกรรมทางกายผ่านวิชาพละศึกษา จัดขึ้นเป็นประจำทุกวันพฤหัสบดี และในช่วงพักกลางวัน นักเรียนได้เล่นกีฬาและทำกิจกรรมตามความสนใจ เช่น การละเล่นพื้นบ้าน กีฬาเทเบิลเทนนิส แบดมินตัน และวอลเลย์บอล เป็นเวลา 20 นาที ช่วงบ่ายก่อนเข้าเรียน มีกิจกรรมยืนเหยียดร่างกาย 10 นาที เพื่อช่วยลดความง่วง และเตรียมความพร้อมของร่างกายก่อนการเรียนรู้ ในช่วง 30 นาทีก่อนเลิกเรียน โรงเรียนจัดกิจกรรมลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ ให้นักเรียนได้เล่นกีฬาและออกกำลังกายตามความถนัด ทั้งกิจกรรมเสริมสร้างกล้ามเนื้อ และกีฬาประเภทต่างๆ ระยะที่ 3 ระยะติดตามและประเมินผล โรงเรียนได้ประเมินภาวะโภชนาการของนักเรียน ก่อนและหลังดำเนินกิจกรรม พบว่าเด็กอ้วน เด็กผอม และเด็กเตี้ยมีแนวโน้มลดลง ขณะที่นักเรียนที่มีรูปร่างสมส่วน และเด็กสูงมีจำนวนเพิ่มขึ้น ผลการทดสอบสมรรถภาพทางกาย พบว่าความอ่อนตัวของกล้ามเนื้อ ความแข็งแรงและความอดทนของกล้ามเนื้อ รวมถึงความอดทนของระบบหัวใจและไหลเวียนเลือด มีค่าเฉลี่ยเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน โรงเรียนบ้านหนองกี่ได้สมัครเข้าร่วมเป็นโรงเรียนต้นแบบส่งเสริมกิจกรรมทางกาย ประจำปี 2568 มีการประชาสัมพันธ์กิจกรรมผ่านเฟซบุ๊กของโรงเรียน รวมถึงการสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับชุมชนและผู้ปกครอง เพื่อร่วมกันสนับสนุนและส่งเสริมกิจกรรมทางกายของนักเรียนอย่างยั่งยืน ปัญหาและอุปสรรค โรงเรียนบ้านหนองกี่ประสบปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินงานส่งเสริมกิจกรรมทางกายของนักเรียน ได้แก่ ความไม่เหมาะสมของเครื่องแต่งกายในบางวัน ข้อจำกัดด้านระยะเวลาในการจัดกิจกรรม ข้อจำกัดด้านสถานที่และวัสดุอุปกรณ์ในการจัดกิจกรรมทางกาย แนวทางแก้ไข โรงเรียนได้ปรับรูปแบบการจัดกิจกรรมทางกาย ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา โดยบูรณาการกิจกรรมทางกายเข้ากับการจัดการเรียนการสอน และกิจวัตรประจำวัน จัดกิจกรรมที่หลากหลายและเหมาะสมกับสมรรถภาพของนักเรียนแต่ละกลุ่ม พร้อมทั้งใช้พื้นที่ภายในโรงเรียนอย่างคุ้มค่า เช่นใต้ถุนอาคารเรียน และส่งเสริมการใช้วัสดุอุปกรณ์ที่มีอยู่ ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ปัจจัยแห่งความสำเร็จ การดำเนินงานประสบความสำเร็จจากการมีส่วนร่วมและความร่วมมือของคณะครู ผู้ปกครองและชุมชน โรงเรียนสามารถบูรณาการกิจกรรมทางกายเข้ากับการเรียนการสอน และกิจวัตรประจำวันได้อย่างเหมาะสม มีการใช้พื้นที่และวัสดุอุปกรณ์ที่มีอยู่อย่างคุ้มค่า พร้อมทั้งมีการติดตามและประเมินผลอย่างต่อเนื่อง